สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ลุงเด่นอ่าได้ปลากระพงมันจะมีคลิปก่อนนะครับ ตอนไปตกเบ็ดปลากระพงมาครับปลากระพงในกระชังนะครับ อยู่ที่โฮมสเตย์เหมือนเดิมครับ อากาศดีมากเลย ครับ ผมก็ปลากระพงได้มาเขาจะไปทำเป็นเมนูเอ่อ เป็นเมนูอะไรนะปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพง เอ่ออะไรอย่างอื่นเนี่ยมันทำบ่อย ปลาทะเลแต่ว่าผมจะมาทำเป็นเมนู เอ่อ เป็นเมนูอีสานครับก้อยปลากระพงครับรสชาติหน้าตาจะเป็นยังไงรอติดตามครับ ครับ ปลากระพงเดี๋ยวจะเอาเป็นสูตรอีสาน ปลาตัวใหญ่นะตัวสามโลกว่าครับอันปลาเลยนะ เนื้อปลามันสดมากเลยโอ้โหเนื้อ กินกันทะเลนะครับ ดูเนื้อมันใสมากเลย จริงๆแค่หัวมันนี่ก็ได้กินได้ขาบนะครับ เดี๋ยวนะ ขอขอเสียงเพลงหน่อย อืม เดี๋ยวนะ ระวังอีกครึ่งหนึ่งตกตกลงน้ำไปนะ ครับจะใช้ส่วนหางไงแหละ เนื้อมันเดี๋ยวทำเป็นก้อย ปลากระพงอ่ะโอเค ครับ ปลากระพงตัวตัวใหญ่นะเดี๋ยวลุงเด่นจะมาทำเป็นสูตรอีสานครับ ก้อยปลากระพง นะ เนื้อมันเนื้อฉ่ำมากเลยปลากระพงสดๆครับ ครับวิธีทำก็ ใช้โซดา เนี่ย โซดาราดลงไป โซดาราดลงไป ใช้มือเลยก็ได้อะ มันจะกรอบ มันเจอโซดาแล้วมันจะกรอบ ใช้มือนะขออนุญาตใช้มือเพราะล้างมือมาอย่างดีอยู่แล้วแล้วก็ใช้แป๊บนึง ครับ ก็ พอแล้วมั้ง ให้มันกรอบๆครับแล้วก็บีบออกเลย บีบออกนะ บีบให้มันแข็งๆคนเมืองว่ะ บีบใส่นี้ใส่ในหม้อ ใส่ในหม้อ นี่ครับ ใส่ทีนี้บีบใส่ก็ใส่มะนาว ก้อยปลากระพง ก้อยปลากระพงปลากระพงทะเลแต่หากนะ ใส่มะนาวลงไป หอม หอมมะนาว ใส่มะนาวเยอะหน่อย ครับ พริกป่น คั่วใหม่ๆ มันถึงจะแซ่บ สีสัน มันต้องเผ็ดๆหน่อยนะถ้าไม่เผ็ดมันจะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ครับ เกลือเอาหาเกลือให้ผมหน่อย เอ่อเกลือเกลือถุงอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเอาเกลือใส่ก่อน คนไม่รอครับ เกลือเป็นหลัก เออผงผงชูรสหน่อยผงชูรสด้วยผงชูรสอยู่หลังเตาแก๊สนะข้างเตาแก๊ส ลองมาลองแพนดูลองมาแพนดูเอ่อ อันนี้เขาบอกใส่เยอะอร่อยเยอะ มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอาศัย ใส่น้อยเยอะหน่อย โอ้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วกับ พริกป่นมะนาวเจอกัน ที่จริงมันชิมได้เลยนะเนี่ย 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 ไม่หวานหรอกเติมมะนาวหน่อย ลองแพนดูใกล้ๆ ดิบนะครับแต่ว่า ใครไม่ ขนาดเจ้าของโฮมสเตย์เขาบอกว่าซื้อวาซาบิมาใส่กินได้เลย พริก ใส่พริกเพิ่ม ครับ อ่าแล้วก็อ่านี่ใกล้ๆ ผมใส่ตะไคร้หั่นฝอยๆแล้วก็หอมแดงพริกเม็ดซอยครับ ใส่ลงไป ดับเพิ่มดับความคาว ปลานี่มันบักคาวเนาะ เจ้าของโฮมสเตย์เขาบอกว่า เออมันไม่คาวกินกับวาซาบิได้เลยเขาการันตีมันว่าเป็นปลา ปลาสามน้ำ ปลาน้ำก่อยน้ำเค็มน้ำจืดมาเจอกันครับ แกโฆษณาว่าเอ่อปลากระพงเจ้าเนี้ยในในของแม่น้ำเอ่อกอยอ ได้ปลาแล้วเหรอ เดี๋ยวได้แป๊บนึงเอ่อกอยอเนี่ย ปลากระพงขึ้นชื่อที่สุดในของประเทศเขาบอกมานะว่า น้ำมันอร่อยปลานี้อ่ะเดี๋ยวใส่ผักนี่ลงไป ชีต้นหอมไม่มีผักไผ่หอมด้วนครับ ใส่ ชิมหน่อยอ่ะชิมหน่อย ชิมดูอีกทีนึงผมจะชิมกันแหละคุณสอนชิมไหม ชิมดูครับ อืมแล้วขอบคุณมาก ชิมดูหน่อย
ชิมชิม
ชิมให้ดูหน่อยเดี๋ยวทำเองชิมเองครับ นี่ก็คนเหนือเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามาอยู่เรียนอยู่สงขลา
ครับคนเหนือครับ
อืมขาดเกลือก็ใส่เกลือหน่อยบ่
นิดนึง
ใส่เกลือนิดนึงนะ
ครับนึง
กลิ่นมนแพ้ครับ เกลือใส่พริกข้าวคั่วหน่อยนึงนะ
ไม่คาวเลยปลาไม่คาว
พริกเพิ่มมันต้องเผ็ดๆนะครับแล้วก็ น้ำลาย เฮ้ย ข้าวคั่ว ผงชูรสเพิ่มก็ยิ่งอร่อยอ่ะ <laughs> ยิ่งอร่อยอ่ะโอเคเป็นอาซีพีครับ
ตากล้องหัว
ก้อยปลากระพง
ตากล้องหัวเราะนะ
อ่าโอเคอ่าโอเค เป็นอันจบคลิปครับอร่อยละ